รู้สึกไงคะที่ Kruathai จะปิดแล้ว
รู้สึกดีใจค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันแบบว่าหงุดหงิดบ่อยมันทำให้เราเป็นโรคประสาท
รู้สึกหิวมากเลยค่ะ
ออเดอร์ค่ะ
รู้สึกไงคะ Kruathai จะปิดแล้ว
ตกงานแน่
<laughs> Sorry
ปิมจ๋าเมนูเอ้ยไม่ใช่เมนูออเดอร์นะ
หลายคนก็คิดต่างๆกันไปนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้จะออกความเห็นยังไง รู้สึกไงคะ Kruathai จะปิดแล้ว
รู้สึกจะไม่มีที่กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยต่อไปค่ะ อาทิตย์หนึ่งมาแค่4 วันนะคะ เปิดพฤหัสถึงอาทิตย์ก็มาแค่พฤหัสถึงอาทิตย์
หนูก็ไม่มีที่ให้เล่นกับลูกพี่แล้วด้วย
ถูกค่ะ ลูกค้ายังถามเลยว่าเราจะไปเจอกันที่ไหน เพราะลูกค้ามาทีไรก็เจอแม่ลูก3 คนนี้ละค่ะ
นะเป็น
ก็
ลูกค้าแบบประจำมาก
VIP ค่ะ
พี่ป้อค่ะ รู้สึกไงคะ Kruathai จะปิดแล้วตอนกลางวัน
เสียใจอะยังมาทันได้ไม่กี่ครั้งเองอะได้รีบมาวันนี้
จะ ตื่นไม่ทันใช่ไหม
ถูกค่ะ ตื่นมาบ่าย
แรง
2แล้วอาบน้ำแต่งตัวบ่าย 3มาถึงนี่ปิดค่ะ ไม่เป็นไรกลางคืนยังอยู่ เรายังทำงานคืนต่อไป
เนาะ เด็กเสิร์ฟก็สวยกว่าเนาะ
ถูกต้อง เอ้ยเอ้ย
บริการก็ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวตามกันไปต่อในครัวเขาจะรู้สึกไงบ้าง นี่ค่ะนี่ค่ะพนัก kitchen hand กิติมศักดิ์ค่ะ แล้วก็เท่าแก่นี้รู้สึกไงคะที่ Kruathai จะปิดแล้วตอนกลางวัน
เสียใจจริงๆค่ะ
เสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ
จริงๆจริงๆไม่พูดจากใจ
นะคะโอเคขอโทษนะคะที่ทำหน้าใหญ่ขออีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
นี้โต๊ะ11ก่อนนะพี่
แล้วมันก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นในร้านอย่างมากมายนะคะตอนกลางวัน ค่ะ พี่ชินคะรู้สึกไงคะ Kruathai จะปิดแล้วตอนกลางวัน ฉันไม่ไหวแล้วหมายความว่าไงคะ นี่ค่ะ หมูปิ้งค่ะอันเรื่องชื่อยังมาทานกันได้นะคะตอนเย็น พี่ฟอร์ดรู้สึกไงคะที่ Kruathai จะปิดแล้วตอนกลางวัน
เสียใจ
เสียใจหรือดีใจกันแน่คะ
ตัวแปดครับพี่อ้อย
เฮ้ยปิ่มเลยนะปิ่ม